โอ้ ตกสั่งตกลาหรือคือไม่ตกแรงจัง โอ้โห ตกแรงมากเลย เล่นหิมะก่อนสิ นี่ สงสัยจะตกสั่งตกลามั้งอันยอเซียว มาเลย ตกเข้าแป๊บเดียวเต็มหัวแล้ว โอ้ยกูดูสิ เต็มไปหมดเลย โอ้ย หนาวสิหนาว โอ้โห ดูดู ตกแรงมากเลย อย่านะ อย่านะ อย่าให้ได้เข็นอีกแล้ววันนี้